สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้จะมาอัปเดตล้อมือ2ครับที่ร้านว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็ที่สำคัญครับจัดให้ในราคาสุดพิเศษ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 แน่นอนครับมาราคาจะพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวตามก้องล้อซิ่งชลบุรีมาดูกันเลยครับนี่ด้านหลังบอกเลยว่าเป็นล้อมือ2ทั้งหมดนะราคาหลักพันเลยนะครับราคาหลักพันเลยนะเดี๋ยวมาเริ่มจากชุดแรกกันเลยดีกว่านะครับชุดแรกกันเลยนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะนี่ TE 37นะครับ5รูนะครับนี่สีบอลนะครับกว้าง 9.5 ด้านหน้า 10.5 ด้านหลังนะครับยางก็จะเป็นฮีโร่นะครับขนาดยาง 255/50 R18 นะครับ4เส้นสภาพยางเป็นไงเอ่ยนะก็พอใช้งานครับนี่นะราคาเราชัดเจนตรงนี้เลยครับคุณลูกค้านะ FC นะนี่ 9,000 บาทครับล้อเดิมๆไม่ซ่อมไม่ดุ้งครับมีรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบตัวหนังสือสีแดงสามารถเดี๋ยวสลับข้างเข้าให้ได้นะชุดละ 9,000 เท่านั้นเองโอ้โหว้าวว้าวว้าวนะชุดถัดไปเลยนะครับนี่ล้อวิวนะครับนี่เดิมทีเป็น มันขอบมันแบบว่ายังไงอะขี้เกลือขึ้นนะผมก็ไปเก็บสีเก็บขอบให้ใหม่นะครับก็ไร้ขี้เกลือเลยส่วนตรงนี้ขอบก็ข้างๆก้านตรงนี้ก็ยังพอมีอยู่นิดนึงวันนี้ล้อ 9.5 ด้านหน้า 10.5 ด้านหลังคู่ยางซูแม็กขนาดยาง 255/50 R18 โอ้โหยาง 50 ถือว่าเยอะนะเป็นไงสภาพยางนะยางปีอะไรเอ่ยยางปี 20 ด้วยครับนะเนี่ยยางปี 20 นี่ สภาพยางเป็นไงครับทั้ง 4 เส้นนะ พอได้อยู่ครับเอาไปเราเลย 9,000 นะเร็วๆเร็วๆหน่อยวันนี้มีเยอะนะฮะนี่ 9,000 บาทเท่านั้นไม่ตัดต่อเลยนะไปเร็วๆกันเลยนะและอีกชุดหนึ่งครับนี่ล้อ5รู114ครับ 9.5 กับ 10.5 ครับคู่ยาง 25/50 R18 โอ้ยยาง 50 เยอะเลยนะสำหรับวันนี้นะฮะมือ 2 เรามาเยอะเลยสำหรับยาง 50 นะยางปีอะไรเอ่ยนะ 255/50 R18 ปียางอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ปี 21 ด้วยโอ้โหปี 21 ราคาเท่าไหร่หลักพันจริงเปล่า 9,000 บาทโอ้โหว้าวว้าว 9,000 ถัดมาอีกสินี่ TE นะครับนี่มีล้อ ล้อมีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานแต่ว่าชุดนี้ถ้าเกิดใครชอบถังๆกว้างๆนะ 10.5 ทั้ง 4 ล้อครับรีโวใส่ได้ครับนะไม่ล้นสำหรับรีโวที่มีโป่งไม่ล้นนะครับคู่ยาง 255/50 R18 นะครับ ยางปีอะไรเอ่ยนะ ยางปี 19 นะลูกค้านะปี 19 นะปี 19 ดอกยางเป็นไงเอ่ยพอใช้งานแต่ว่าข้างล่างอาจจะต่างลายนิดนึงนะข้างหน้าอีกลายหนึ่งข้างหลังอีกลายหนึ่งนะก็ไม่เป็นไรครับสำหรับราคานี้เทิร์นมาราคาเพียง หลักพันจริงเปล่า 8,000 บาทโอ้โหว้าวว้าวว้าว 8,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็นี่เลยยางมือ2ของเราแฮ่นะมือหนึ่งนะสติ๊กเกอร์ขนาดนี้จะบอกมือ2ได้ไง <laughs> นะมือหนึ่งสำหรับชุดนี้ก็เป็นล้อมือ2ทำสีนะเดิมทีจะเป็น สีเงาตรงนี้เป็นขี้เกลือผมทำสีให้ใหม่ชุดนี้พร้อมยาง 265 60 R18 ดีเซนติขายในราคา 10,000 บาทเท่านั้นนะถ้าเกิดเราสนใจชุดไหนนะยางเป็นยังไงเอ่ยก็พอได้อยู่นะครับนะ10,000 บาทเท่านั้นนะถ้าลูกค้าสนใจชุดไหนที่เอ่ยมาแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยครับ 0837695438 เบอร์โทรร้านแบบนี้ขึ้นไลน์เลยนะครับนะถัดมาครับเป็นล้อแท้คอสมิดด้วยนะครับนะ 9.5 ทั้ง 4 ล้อสำหรับใครที่ชอบนะล้อสายหุบไม่ล้นนะครับใส่ตัวสูงได้ตัวเตี้ยได้นะครับไม่ล้นนะครับขนาดยาง 265 60 R18 ยางปี 19 นะครับก็พอใช้งานนะครับซื้อล้อแถมยางนะราคานี้10,000 บาทถ้วนครับ 10,000 บาทถ้วนปกติเนี่ยหน้าร้านต้องมี 12,000 13,000 เดี๋ยวนี้มาเทให้ถูกๆเลย 10,000 โอ้โหแล้วต่อมาอีกหนึ่งชุดครับเดิมทีล้อตัวเนี้ยไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะเดิมทีเป็นสีน้ำตาลนะก็ขอบมันขึ้นที่เกลือนิดนึงผมก็ไปทำสีให้ใหม่นะมีแค่ทำสีไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะก็คู่ยางฮีโร่ R11 ขนาดยาง 25/50 R18 วันนี้ยาง 50 เยอะจริงๆนะปี 19 ล้อนี่เหมือนใหม่ไร้ตำหนิเลยยางก็ดอกยางพอใช้งานครับนะ ก็ถือว่าโอเคพอได้นะครับสำหรับราคา 10,000 บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหว้าวว้าว 10,000 เท่านั้นเองแล้วก็อีก 1 ชุดนะครับนี่5รูครับโอ้5รูเยอะจริงๆครับนะมีทั้ง5รูแล้วก็6รูครับ O1 ZF ครับ 9.5 10.5 ล้อตัวนี้มีซ่อมดุ้งมา 1 วงครับล้อหน้านะมีซ่อมดุ้งมา 1 วงนะครับถ้าเกิดใครรับได้ตัวนี้ทำสีให้เหมือนล้อใหม่เลยครับราคาเพียง 9,000 บาทเท่านั้นโอ้โหดอกยางก็ถือว่าสุดเลยนะพอใช้งานใช้ได้ยาวๆเลยสำหรับดอกยางนะคือใครรับตำหนิได้ก็โอเคกันไปเลยนะส่วนอีก 1 ชุดครับ TE 37 E band นั่นเองครับ5รูกว้าง 8.5 ตำหนิมีตรงนี้นะตำหนิมีตรงนี้ก็มีดุ้งมาหน่อยๆครับยางเป็นยาง2640นะด้านหน้า29เนี่ยด้านหลังในราคาเพียงนะรับตำหนิได้ 9,000 บาทโอ้โหวันนี้ราคาหลักพันจริงครับนะต่ออีกหนึ่งชุดขอบ18เหมือนกันครับ5รู114 9.5 ด้านหน้า 10.5 ด้านหลังคู่ยาง 2629 ตัวนี้จะเป็นยางสปอร์ต X นะยางสปอร์ต X นะปีอะไรเอ่ยยาง ปี 21 นะฮะยางโอ้โหสุดมากยางปี 21 นะราคา 9,000 บาทดูดอกยางดิ ได้นะครับยังได้อยู่นะดอกยางส่วนอีกหนึ่งชุดครับ X1 นะ SL นะก็ตัวนี้เป็นล้อมือ2แต่เป็นยางใหม่ค้างปีนะชุดนี้ยางใหม่ค้างปีนะนี่ ยางด้านหน้า 235 40 R18 ด้านหลัง 265 35 R18 ล้อเป็นมือ2แต่ได้เป็นยางใหม่ค้างปีครับชุดนี้ราคาเพียง 9,000 บาทโอ้โหว้าวว้าวราคาหลักพันเลยนะเดี๋ยวตามต่อเลยวันนี้มีเยอะนะเรียวๆยาวๆเลยครับนะอีกหนึ่งชุดครับล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ขอบ15ชุดนี้อยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นครับนะล้อใหม่นะครับ4รู100นะครับแล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งชุดครับนี่ล้อเวล5รูนะครับนี่9ครึ่ง10ครึ่งยางปี22นะครับโอ้โห245ด้านหน้าแล้วก็คู่หลังจะเป็น275/40นะอันนี้ยางจะ มีแตกแก้มด้านหลังนิดนึงนะฮะราคาขายล้อ4วงแถมยาง1เส้นนะครับก็ตัวนี้3เส้นยังใช้งานได้ปกติในราคาเพียง 10,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าวว้าวโคตรถูกเลยนะแล้วก็อีก1ชุดครับ9ครึ่ง10ครึ่งขอบ18 TE 37นะคู่ยาง2 4 5 40 R18 ด้านหลังก็จะเป็น 275/40 R18 ยางปี 22 ครับทุกคนนะลายสวยด้วยครับเอาไปในราคาเพียงหลักพันเหมือนเดิมครับนะ9,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่สายล้อเดิมอีซูซุครับปี 2021 กับปี 2020 นะฮะนี่ชุดนี้ 7,000 บาทหน้าเงานะฮะล้อเดิมสายสุล้อเดิมนะครับยาง265 60 18 นะ7,000 บาทเท่านั้นครับอีก1ชุดนะฮะนี่ 6,000 บาทเท่านั้นครับ 6,000 7,000 ตัวนี้จะเป็นหน้าสีเทาๆนะ ตัวนี้จะเป็นล้อที่37นะครับในราคา 9,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว 9,000 เท่านั้นเองนะ 8.5 4 ล้อเลยแล้วก็ยางเป็นโตโย235/60 นะ R18 แล้วก็ขอบ 19 ชุดนี้ยาง ล้อมีซ่อมนะครับมีซ่อมมาบางกลึงขอบมาบางนะครับก็เอาไปเพียง 8,000 บาทนะล้อสีวงพร้อมยางครับ 8,000 เท่านั้นเองโหโคตรถูกนะครับส่วนใครที่ชอบล้อแท้เนี่ยกว้างๆต่างๆแบบนี้เลยด้านหน้า 9.5 ด้านหลัง 11 นิ้วล้อเวลเคซีลายเขากวางครับคู่ยางเลนโซ่2629ครับยางโคตรสวยเลยยางปี 21 นะ ยางสวยด้วยครับปี 21 เอาไปเพียง 12,000 บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหสุดจริงๆครับนะแล้วก็ยางเปล่านี้เรามีนะ มอนเตอร์ขนาดเท่าไหร่เอ่ย265/75 R16 นะครับคู่ หน้าเป็นปี 21 คู่หลังเป็นปี 18 แต่ดอกยางเบลอเทอร์นะบรึมบรึมนะ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับชุดนี้นะพร้อมใส่ถ่วงหรือส่งให้ฟรีด้วยครับแล้วก็ 2 ชุดนี้ที่เห็นอยู่นะครับนี่นะ2ชุด ล้อขอบ 17 นะครับนะให้ดูยาวๆกันเลยนะให้ดูแบบภาพรวมเลยขอบ 17 นี้ ชุดละ 7,000 เท่านั้นครับยางขนาด265 60 265 57 นะตัวนี้จะเป็นยางแม็กซิสนะครับ771 นะฮะ ยางปี 19 ครับดอกยางโอ้โหสวยเลยนะ 7,000 บาทเท่านั้นเองครับนะ6รู 139.7 แล้วก็ตัวนี้ CE 28 6รูเหมือนกันครับนะ 9.5 ทั้ง 4 ล้อนะครับตัวนี้นะขอบ 17 นะคู่ยางนี้โตะด้วยครับ265 657 ยางปี 18 ครับโหยางสวยเลยนะทุกคนนะ ชุดนี้เอาไปเพียง 7,000 โอ้โหโคตรถูกนะขอบ 17 ชุดละ 7,000 ถูกมากครับแล้วก็เดี๋ยว 3 ชุดต่อไปนี้จะเป็นขอบ 20 นะครับล้อเวลนะครับนี่ ล้อด้านหน้า 10 นะครับด้านหลังก็ 10 ครับตัวนี้นะกว้าง 10 นิ้วทั้ง 4 ล้อนะครับเป็นล้อสไตล์ออกแบบว่าสองโทนนะก็จะเป็นตรงนี้ด้านขอบนี้จะเป็นขีบเงาตัวนี้จะเป็นขอบทองนะก็ล้อใหม่ 10 ทั้ง 4 ล้อแล้วก็คู่ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นดันลอบ265 50 20ครับยางปี 21 นะปี 21 แล้วก็ปี 20 นะครับอย่างละคู่นะฮะก็ล้อใหม่ยางมือ 2 เอาไปเพียง 16,000 บาทดอกยางก็พอใช้งานครับส่วนล้อตัวนี้นี่จะกึ่งๆดอกสายลุยนิดนึงคล้ายๆแบบว่าดอกออฟโรดนะจะเป็นคล้ายๆแบบว่า เป็นงานเขาเรียกอะไรนะ สายลุยแบบ เขาเรียกอะไรนะตัวนี้
URQ
ไม่ก็เป็น งาน Emotion R แหละลายอะไรนะ
อ่า
สายลุยอ่ะ หยดน้ำหยดน้ำเนี่ยมันติดอยู่ที่ปากนิดเดียวนะพอขอบ20นี่จำไม่ได้นะแล้วขอบ16นี่อ๋ออะไรหยดน้ำนะแต่เป็นขอบ26ดู139.7นะคู่ยางดีเซนติ265 50 20นะยางปี23เลยทุกคนนะดอกยางสวยมากนะ ดูดอกยางดินะทุกเส้นไม่มีกินข้างเลยแต่ว่าล้อมีซ่อมมา1วงนะครับถ้าเกิดรับได้เอาไปเพียง 14,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โหโคตรสวยเลยส่วนอีกล้อหนึ่งอันนี้ก็ขอบ20นะฮะกว้าง 9.5 ทั้ง4ล้อนะครับนี่ล้อเดิมทีเนี่ยเป็นสี ยังไงล่ะสี เป็นสีดำแต่วันนี้ผมมาทำให้มันใสขึ้นให้สว่างขึ้นโดยทำเป็นสีบอลนะชุดนี้พร้อมยางก็จะเป็นยางอะไรเอ่ยดีสโตนขนาดยาง265 50 20ยางปี21นะยางปี21นะดอกสวยๆเลยนะชุดนี้ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งแค่ทำสีแค่นั้นเองนะชุดนี้เอาไปถูกๆเลยไร้ตำหนิเลยนะตามสภาพตามการใช้งานนะหมายถึงยางนะส่วนล้อนี่คือเหมือนมือหนึ่งเลยเอาไปเพียง 12,000 บาทเท่านั้นเองครับ 12,000 บาทนะชุดนี้ก็มีรอยบ้างตามการใช้งาน turn มานะครับก็มีขี้เกลือบ้างมีเบียดเกือบทุกวงนะก็ขายตามสภาพยางคู่ยาง50อีกแล้วครับแม็กซิสลายไฟครับ265 255/50 R18 ยางปี20นะเอาไปเพียง 7,000 เท่านั้นเองนะทุกชุดที่เอ่ยมาเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจชุดไหนสามารถ add ไลน์แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็มี turn ราคาลงอีกฝากไปด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับเปิดทุกวัน8โมงถึง2ทุ่มฝากไปด้วยครับพิกัดร้านบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีฝากไปด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีครับอย่าลืมย้ำนะครับว่าถูกใจชุดไหนราคาหลักพันเน้นๆเลยสำหรับคลิปนี้จุใจแน่นอนราคาหลักพันนะถ้าสนใจชุดไหนแคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์ส่งมาถามว่าชุดนี้ยังอยู่ไหมฝากไว้ด้วยครับเจอกันชุดหน้าวันนี้สวัสดีครับ